หนึ่งสองสาม
น้องได้หอยอะไรลูก
หอยหมี
ได้มายังไง
หอยหมี เหนือไฟเรือน
น้องได้มายังไงอะลูก
พ่อจับ ย่าย่าจับอันนี้มาให้แล้วพ่อจะจับอันนี้
อืม ตอนนี้น้องมาทำภารกิจอะไรครับ
และจีใส่หน้า
ไถนาเหรอครับ
ใช่
ตรงไหนลูกรถไถนาอยู่ตรงไหนลูก
อยู่ตรงนั้น
พาพ่อไปดูหน่อยสิ ไปไปชี้พ่อดูดิ
นะ
เดินไปดิ เดินไปดิ
ตรงนั้น
เดินไปดูดิ เดินไปดิ เดินไป เดินไป อ่า เดินไป
ใหญ่พ่อลืม
อ่า นี่นี่ อันนี้เอาเดินตรงนี้ก็ได้ อ่า ชี้พ่อดูสิ เดินเนาะ
นั่นแหละรถไถ
เออเราถ่ายอยู่นั่นเนาะลูกเนาะ
ยา
เออ วันนี้เย็นดีไหม อากาศเป็นไงบ้าง
อากาศเย็นดี
อากาศดีเลยเนาะลูกเนาะท้องไร่ท้องนาเนาะ
ใช่ ใช่
จ้าเอาโชว์หอยอีกครั้งหนึ่งสิลูก หอยใหญ่เลยไหนดูชูใกล้ๆครับ
หอย หอยใหญ่เลย ย่าเก็บหอยหมีมาให้หอยหมี
ครับผม
หอยหมีมันตายแล้วเหรอ
ยังไม่ตายลูก เดี๋ยวหน้าฝนปุ๊บมันก็วางไข่เนาะ
ใช่
โอเคเนาะ
ตั้ง หอยตรงไหนอ่ะ
โอเค บ๊ายบายกันดีกว่า
ใคร ว่า
บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะ
เดี๋ยวเจอกันใน
ครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาเนาะลูกเนาะ
พ่อไปไถนาไหมอ่ะ
ไปครับ